เคยเป็นไหมครับอยากไลฟ์สดนะครับแต่พูดไม่ออกไม่รู้จะพูดอะไรไม่กล้าพูดไม่กล้าเผชิญกล้องนะครับปัญหานี้นะครับเป็นปัญหาสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากมาไลฟ์สดบน TikTok โค้ชบีมีวิธีแก้ให้คุณนะครับและสามารถสอนให้คุณนะครับพูดได้อย่างพรั่งพรูจากที่เดิมเคยเป็นคนที่คิดว่าไม่รู้จะพูดอะไรตอนไลฟ์สดแต่ต่อไปนี้นะครับโค้ชบีจะสอนให้คุณนะครับสามารถพูดได้อย่างพรั่งพรูนะครับผมโค้ชบีนั้นเนี่ยมีสูตรลับเอาไว้นะครับโดยที่คุณนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องคิดเองเลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากไลฟ์สดแต่พูดไม่เป็นอยากปิดการขายได้นะครับแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงโค้ชบีมีคอร์สสอนไลฟ์สดแบบนั้นตรงๆกับคุณเลยครับชื่อว่าโค้ชบีสอนไลฟ์สดบน TikTok นะครับคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สสอนสดเจอตัวโค้ชบีนะครับ1วันจบทำเป็นเลยนะครับมีเวิร์กช็อปปฏิบัติการจริงนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากไลฟ์สดขายของเป็นอยากดึงตะกร้า TikTok เป็นอยากจัดโปรโมชั่นในไลฟ์สดเป็นอยากยิง ad ไลฟ์สดเป็นอยากปิดการขายในไลฟ์สดเป็นอยากพูดแบบไม่ติดขัดแบบพรั่งพรูในไลฟ์สดเป็นนะครับทุกเทคนิคการขายในไลฟ์สดโค้ชบีมีสอนแบบนั้นตรงๆกับคุณเลยนะครับผมเรียกว่าสอนจนกระทั่งคุณมียอดขาย10 ล้านต่อเดือนจากไลฟ์สดนะครับผมถ้าสนใจนะครับให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับคอร์สโค้ชบีสอนไลฟ์สดบน TikTok ได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์